นักข่าวและสื่อมวลชนของไทยรวมถึงเหล่ายูทูบเบอร์ และก็อินฟูทั้งหลาย ควรที่จะจับจ้องและก็นำเสนอข่าวข่าวนี้นะครับทุกคนเพราะว่า เขมรเองเขาเตรียมตัวนะครับรวบรวมขบวนรถแห่เกินสิบคันครับเข้ามาประทะประชันในเขตชายแดนอาจจะเปิดเปิดเสียงเครื่องเสียงเปิดเพลงเสียงดังรบกวนหันหน้าลำโพงมาทางฝั่งไทยนะครับทุกคน ก็นำโดยรถ ผู้ใหญ่ลีนะครับผู้ กองบอยและก็เราเรา อินฟูเขมรทั้งหลายนะครับที่จะนำ เครื่องเสียงและก็รถแห่ขบวนรถแห่ที่สุดอลังการเท่าที่โลกโลกนี้เคยมีมาครับทุกคนเข้ามาในเขตบริเวณพื้นที่นะครับ ในเขตชายแดนโอ้โหเป็นอะไรที่น่ากังวลแทนพี่น้องคนไทยเหลือเกินครับทุกคนเพราะว่าค่ำคืนนี้นั้น เสียงขบวนรถแห่ของพวกเขามันจะดังกระหึ่มขนาดไหนเพราะว่าเครื่องเสียงที่มีความ ล้ำสมัยนะครับและก็ขบวนรถที่ ค่อนข้างที่จะ มีความหรูหราอลังการนะครับกำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้ามายังเขตพื้นที่ชายแดนนะครับผมไม่รู้ว่าคนไทยจะมีวิธีจัดการกับสิ่งนี้ยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ทุกคนก็ต้องนำเสนอข่าวนี้ในเมื่อใครเสนอข่าวเกี่ยวกับเครื่องเสียงของประเทศไทยก็ต้องนำเสนอข่าวนี้ด้วยครับผมไม่ได้นำเสนอของไทยแต่ผม อยากนำเสนอข่าวนี้ให้ทุกคนได้เห็นไม่ว่ามันจะเป็นยังไง จะแบบไหนก็ตามแต่นี่คือเครื่องเสียงนะครับทุกคนคือเครื่องกระจายเสียงที่มีความดังสามารถที่จะรบกวนทุกคนได้ นะครับสามารถที่สร้างความรำคาญและก็เสียงรบกวนมากมายมหาศาลให้กับทุกคนให้กับลูกให้กับหลานและก็ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้อย่างแน่นอนครับทุกคน ถ้าสิ่งที่ไทยทำ แล้วเขมรบอกว่าไม่เหมาะสมนี่ก็ยิ่งกว่าคำว่าไม่เหมาะสมอย่างแน่นอนครับนี่คือการที่พวกเขานั้นได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะขบวนรถของพวกเขาที่ผมให้ดูเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามาจากหลายที่หลายทางหลายจุดนะครับและก็หลายขบวนนะฮะแล้วก็ดูเครื่องเสียงไม่ใช่น้อยนะครับทุกคนก็สามารถส่งเสียงดังมีทั้งโทรโข่งมีทั้งตู้ลำโพงโอ้โห บอกเลย งานนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสแน่นอนครับคนที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนก็มีกล้องใช่ไหมครับทุกคนก็มีกล้องมีมือถือก็ทุกคนสามารถนำเสนอข่าวสารนี้ได้นะครับก็ให้แพร่กระจายออกไปว่าเขมรเองก็ได้ทำสิ่งนี้และเขาได้เตรียมการมาไว้แล้วเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมาล่าช้าจากการเดินทางและก็จากถนนหนทางที่อาจจะไม่ได้ มีความสะดวกสบายเขาอาจจะเตรียมการมาสองสามวันก่อนแล้วก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เพิ่งจะเดินทางมาถึง พื้นที่นะครับ และก็แน่นอนพวกเขาก็เตรียมที่จะจัดการนะครับ เปิดเปิดเสียงดนตรีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นการรบกวนนะครับก็อาจจะไม่หลับไม่นอนกันเลยก็ฝากถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ในแถบๆนั้นเนาะก็ลูกหลานก็ ปิดบ้านให้ดีๆนะครับ แล้วก็จะได้นอนแบบอย่างอิ่มตานะครับถ้าเสียงเพลงมันดังแว่วแบบแรงๆมันก็จะนอนไม่อิ่มนอนไม่หลับนะครับทุกคน แต่เชื่อว่าเขมรเขาเอาอยู่แล้วเขาทำอยู่แล้วฮะพอเขาเตรียมมาขนาดนี้ อย่างที่ผมบอกเขาอาจจะเตรียมมาสักพักแล้วนะฮะสองสามวันแล้วแต่เขาค้นมาช้า อีกอย่างการมันช้าเพราะอะไรทุกคนรู้ไหม คือตู้ลำโพงการจะวางเป็นชั้นๆให้ใน รถที่มีความทันสมัยอย่างรถพวกเขาเนี่ยคือรถ อีแต๊กนะหรือว่ารถอีแตนที่ทันสมัยที่สุดที่ล้ำที่สุดเนี่ยที่ใส่เครื่องเสียง บรรทุกขนาดนั้นมันต้องหาอุปกรณ์เสริมในการรัด เครื่องเสียงไม่ให้หล่นนะครับมันต้องทำแบบให้มันแน่นให้รัดกุมนะครับให้รัดกุม เพราะฉะนั้นมันเลยล่าช้า ถ้าทำแบบว่าอ่า นิดๆหน่อยๆหรือว่าผิวเผินเนี่ยอันตรายในการเคลื่อนย้ายนะครับทุกคนเพราะว่าถนนหนทางอาจจะทำให้รถบรรทุกเครื่องเสียงเหล่านี้ คว่ำได้พลิกคว่ำอาจจะมาไม่ถึงจุดหมายเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยเตรียมตัวนานหน่อยอาจจะใช้เวลา สี่ห้า วัน คราวนี้ก็มาถึงกันแล้วฮะ ก็น่าจะหลักสิบคันขึ้นนะทุกคนเนาะ ดูจาก โอ้โหความอลังการเนาะ สภาพของพวกเขาอ่ะสภาพเครื่องเสียงของพวกเขาเนาะแล้วก็ รถที่พวกเขาใช้บรรทุกนะครับใช้ลากมาก็ถือว่าโอ้โหเครื่องเสียงอู้ทุกคนเห็นไหม มันแบบสุดๆไปเลย นะสุดๆไปเลยถือว่าล้นมาเลยแล้วกันนะครับทุกคน ล้นรถมาเลยถือว่าเครื่องเสียงนี่เยอะมากมันก็สามารถดังได้เหมือนกันทุกคนดังได้รบกวนคนได้เหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกฮะทุกคนก็ต้องนำเสนออ่าในหลักฐานตรงนี้ด้วยนะครับ คือ ถ้าคนไหนนำเสนอว่าฝั่งไทยทำฝั่งกัมพูชาเขาก็ทำเหมือนกันก็ต้องนำเสนอให้เขาด้วยครับเพราะเขาก็ทำเหมือนกันนะครับเขาทำเหมือนกันเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดเอาไปพูดที่ไหนก็ต้องพูดด้วยนะครับเพราะเขาทำเขาเตรียมตัวมาและก็เขาทำเยอะด้วย นะครับ เขาเยอะด้วยเขารวบรวมกันหลายหมู่บ้านหลายอำเภอนะครับก็ดูขบวนของเขาสิ เป็นสิบสิบคันนะผมเอามาให้ดูแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแล้วก็ความอลังการของเขาก็คือสุดล้ำไปแล้วนะฮะสุดล้ำไปแล้วไอ้ใส่แบบเรื่องเป็นรถสิบล้อรถ ทัวร์รถบัสอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่เอาฮะเพราะของเขาล้ำกว่าเขาอะ เขาล้ำกว่าเขาใส่ตรงนี้เขาจะดังกว่าเพราะว่ามันมันสามารถเปิดโล่งได้นะครับมันจะส่งกว่านี่เขาคิดอย่างนี้ฮะ แต่ยังไงก็รบกวนแน่นอนครับผมผมก็เห็นใจมากคนที่อยู่ในแถวนั้นนะครับคืนนี้ไม่รู้ ไม่รู้ว่าของไทยมีไหมสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไทยมีมีแบบสามารถที่จะแก้เคล็ดได้เนาะ สามารถเอามาแก้ปัญหาได้ก็คือเอามาปะทะกันเลยหันหน้าใส่กันไทยก็ต้องเตรียมเยอะเหมือนกันนะถ้าอยากจะสู้กับเขาเนาะของเขามาเยอะจริงๆถ้าคันสองคันนี้ไม่ได้นะทุกคนมันต้องเอามาเยอะเหมือนกัน เนาะ หรือว่าไทยอาจจะปล่อยให้เขาทำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้ว่าเขมรเอาแน่เขมรมาแล้วครับมาแล้วคึกคึกครื้นเลย พวกเขาอาจจะมาแล้วแดนกระจายกันก่อนนะครับอาจจะไม่ได้นอนนะก็อาจจะแดนกัน สองสาม คืนติดโอ้โห ไม่รู้ว่างานนี้มีมีขายสินค้าด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่รู้ว่าเขมรสนุกมาแล้วนะฮะมีทั้งแดนมามีทั้งเดินมาก็มีหมดครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับที่ทุกคนก็ต้องได้รับรู้ได้เห็นเหมือนกันที่ชาวโลกก็ต้องได้รู้ได้เห็นเหมือนกันว่าเขมรเขาก็มีเหมือนกันเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ เขาไม่ได้อยู่เฉยนะฮะ เขาคิดอะไรเขาก็แค่ก๊อปปี้บางทีบางทีเขาอาจจะคิดก่อนแล้วแต่นี่คือคือรถของเขานี่มันแตกต่างมากเลยนะทุกคนทุกคนเห็นใช่ไหม เครื่องเสียงเขาก็แตกต่าง หลายอย่างแตกต่างอาจจะแค่วิธีการเฉยๆที่เขาก๊อปปี้แต่ว่าในเครื่องเสียงในรถในรถบรรทุกรถลากต่างๆเนาะแล้วก็ผู้คน เหล่านี้มันก็ดูแตกต่างกันนะทุกคนโอ้โห ถือว่าเขมรเขาไม่ยอมน้อยหน้าจริงๆครับทุกคน ไทยมีอะไรเขาต้องมีนะครับไทยทำอะไรเขาต้องทำนะครับและเขาก็เอาไปฟ้อง นะฮะของเขาก็จะไม่เล่าเพราะฉะนั้น ไทยเองก็ต้องนำเสนอยูทูบเบอร์ก็ต้องนำเสนอเรื่องนี้นะครับเหล่าอ่าติ๊กต็อกเกอร์หรือว่าอินฟูทั้งหลายก็ต้องนำเสนอเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะเขาก็มีแล้วมีเป็นสิบสิบคันและก็เดินทางมาหลายทิศนะฮะ ไม่รู้ของใครต่อของใครบ้างนะที่ได้รู้ว่าน่าจะมีของผู้ใหญ่ลีของผู้กองบอยอย่างแน่นอนฮะของพวกไอ้พงไอ้ผาก็น่าจะมี ไม่รู้ไอ้พวกเรา อินฟูขายสินค้าออนไลน์ไม่รู้มีหรือเปล่านะพวกนั้นไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้โอ้โหทุกคันลักษณะเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมก็รถรถของเขาก็เหมือนกัน ตู้ของเขาก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าใครจะสูงจะต่ำจะสูงจะเตี้ยนะมันเยอะอ่ะมันมหาศาลนะที่เขานำมาโอ้โห ถือว่านานทีจะได้สนุกเขาคงคิดอย่างเงี้ยก็ครั้งนี้ก็เอาจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ถือว่าเตรียมใจนะคนฝั่งไทยก็ต้องเตรียมใจทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเตรียมใจนะครับหรือถ้ามีก็ เปิดต้านไว้หน่อยเขาเรียกว่าเปิดเสียงแบบว่าปะทะเอาไว้หน่อยไม่ให้มันมาฝั่งไทยเนาะให้แบบกระทบกันไว้ ถ้าดังได้ก็ดังกว่าก็ดันกลับไปฝั่งนู้นเนาะ แต่ก็ไม่รู้นะทุกคนว่าจะดันกันได้สักกี่วันนะของเขามันไฟจะพอไหมเขาจะต้องมาต่อไฟฝั่งไทยหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่ามีเครื่องอ่า ยกไฟปั่นไฟมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนประเทศไทยถ้าประเทศไทยอยากต่อตรงไหนก็ได้นะไฟหลวงหรือว่าไฟ อ่าของบ้านเรือนประชาชนก็มีนะครับแต่ที่นั่นถ้าใช้เยอะก็มันจะไม่พอเอา นะฮะ ก็เท่ากับไฟไม่พอเอาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องประหยัดแล้วต้องมีเครื่องปั่นไฟมาด้วย นี่แหละฮะ นี่คือเขมรเขาก็มีนะครับทุกคนให้รู้ว่าเขาก็มีขบวนรถแห่และเขาเตรียมการมาสักพักแล้ว การเดินทางเขาเพิ่งจะมาถึงเพราะว่าเดินทางเพิ่งจะมาถึงเพราะว่าเดินทางลำบากนะครับแน่นอนถนนหนทางมันไม่เหมือนประเทศไทยไม่ได้สีวิไลแบบนี้แต่ยังไงเขาก็จัดจนได้มาจนได้และก็เปิดจนได้อย่างแน่นอนครับทุกคนโอเคครับทุกคนฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนพิจารณาเอาเองครับทุกคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม